อ้าว มาแล้ว พี่ขวัญเรือนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลี่จะโทรหาชาย อ่า ฮัลโหล เออโอเคได้ยินพี่ได้ยินชายได้ยินพี่หรือเปล่า อยู่ในไลฟ์แล้วนะ อยู่ในไลฟ์แล้ว พี่เข้ามาแล้วเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวรอพี่ๆเขาเข้ามาก่อน นี่แหละก็บอกประมาณเนี้ยแหละ3 ทุ่มเนี่ยก็3 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย อืม พี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญเรือนสวัสดีค่ะ ฝนตกค่ะพี่ วันนี้ฝนตก อ้าวพี่เหมียนก็มาแล้ว เห็นเห็นเห็น พี่ๆคะใครเข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ
รู้สึกว่าใช่อันนี้หรือเปล่า
สวัสดีนะคะ พี่ พี่ถักทอนี่ถ้าลี่จำไม่ผิดพี่เหมียนใช่ไหมคะ พี่เหมียน พี่เหมียนจริงๆด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
นี่แล้วตอนนี้เสียงชายก็เข้าไปในไลฟ์แล้วนะ
น่าจะนะน่าจะเข้าละทักทายพี่ๆเขาหน่อย
คันเดี๋ยวก่อนพี่ชายยังไม่ได้เข้าไปไหน
ยัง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  เดี๋ยวรอพี่ๆคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง นี่ไงพี่อ๋อยมาแล้ว พี่อ๋อยสวัสดีค่ะ น่าจะ สวัสดีน้องทั้งสองคนสวัสดีค่ะพี่ วันนี้รีบอยู่กับชายเหมือนเดิมนะคะ พี่ได้ยินเสียงลี่ชัดไหมคะวันนี้ที่บ้านลี่อะค่ะฝนตก อืม ชายที่ชลบุรีฝนตกไหมคะ
อย่างแรงครับพี่อย่างรุนแรงมาก
อืม พี่อ๋อยบอกว่า
ชายยังบอกให้พี่มาจับกบจับอึ่งอ่างโอ้โหเสียงดังมากเลยพี่แต่ตอนนี้พอชัยลงในไลน์กลุ่มนะบอกว่า
<laughs> อ่า
พี่นี่อยู่ไหนพี่พักรีอยู่ไหนมาจับไปด่วนเลยเนี่ยมันร้องแบบร้องเสียงดังทะลุกระจกมากมันหายไปเลยพี่มันคงกลัวมั้ง
<laughs> พี่อ๋อยบอกว่ามากับสายฝนเลยสมุทรปราการตกตลอดเลยค่ะที่กรุงเทพเหมือนกันค่ะพี่อ๋อย น้องพี่ขวัญดีบอกว่าพี่ขวัญเรือนบอกว่าสวัสดีค่ะน้องชาย พี่ดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ขวัญตาสวัสดีค่ะ
ไม่ เดี๋ยวขอถามก่อนว่า
ขวัญตา
ขวัญตานี่น้องขวัญตาที่ อยู่ใน
กลุ่ม
กลุ่มหรือเปล่า
ขวัญตา
ถ้าเป็นอยู่ในกลุ่มเนี่ยคือน้องแต่ถ้าไม่ใช่
ใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่
ไม่แน่ใจค่ะ
น้องขวัญตาอยู่ในกลุ่มไลน์ใช่ไหมคะ หรือเปล่าคะ คุณศิลภพสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เก็บ พี่เก็บนี่อยู่ในกลุ่มหรือเปล่าคะเหมือนค
อุ้ยู่ในกลุ่ม
นๆนะ สวัสดีค่ะพี่
พี่เก็บคือพี่มิ่งขวัญ
อืม <laughs> เดี๋ยวรู้
ใช่ใช่แม่นใช่แม่
รู้ รู้ทุกคนเลย บอกพี่ด้วยนะเผื่อพี่จำผิดจำผิดจำถูก
ใช่พี่ขวัญ พี่ขวัญคือพี่ขวัญเรือน
อืม <laughs> รู้สึกว่าจะมีแต่อยู่ในกลุ่มไลน์นะเนี่ย
แล้ว
คุณศิลภพศิลภพได้อยู่ในกลุ่มไลน์หรือเปล่า
แล้ว น่าจะอยู่นะครับพี่
อยู่ใช่ไหม
ใช่แต่พี่ก็ใช้ชื่อธีรภพหรือเปล่า
อยู่ใช่ไหมคะ อ่าพี่ขวัญเรือนก็อยู่ในกลุ่มครับอยู่ในกลุ่มครับอ่า คุณสุจารีสุจารีสวัสดีค่ะพี่ลี่พี่ชายสวัสดีนะคะ <laughs> ชายจำเก่งใช่ค่ะพี่อ๋อยชายจำเก่งมากลี่ต้องถามน้องค่ะว่าใครเป็นใครบางทีลี่ก็จำสับสน
อ่า พี่ลี่ครับน้องมาตอบแล้วว่าใช่ค่ะพี่สาวแสดงว่าเป็นน้องขวัญตาที่อยู่ในไลน์เรา
อ่าแสดง อืม พี่เปื้อนฝุ่นสวัสดีค่ะ
พี่ฝุ่นสวัสดีครับ
คุณนิชากรสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ พี่หน่อยก็มาสวัสดีค่ะพี่หน่อย พี่หน่อยพี่หน่อยบอกว่าสวัสดีค่ะน้องลี่น้องชาย
สวัสดีครับพี่ คือสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาทั้งหมดทุกคนนะครับ
จริงๆ อืม
1,700 คนเนี่ย
1,700คนเราอยู่ด้วยกันทั้งหมดตอนนี้1,700คนนะคะ
เดี๋ยวพี่ เราพูดถึงบางกรณีว่าเอา5 หารเอา10 หารตอนนี้เอา100 หารไปเลย
<laughs> วันนี้ วันนี้ลี่จริงๆแล้วลี่ไม่ได้คิดว่าจะไลฟ์วันนี้นะคะแต่ว่าบังเอิญมีใครบางคนแถวเนี้ยค่ะชวนลี่ไลฟ์
ไม่รู้สึกเครียดเบื่อเซ็งๆเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้ว่าพี่ฉันรู้สึกเฟลฉันรู้สึกไม่ดีฉันรู้สึกแบบ
<laughs>
เหมือนโดนทำร้ายจิตใจ
เดี๋ยวอา